พี่วุฒิสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับหลานหลา
เจ๊สวัสดีครับเจ๊ วันนี้เจ๊แจงคนจูงควายนะครับทุกคน ทำไมมันดูยิ่งใหญ่แล้วก็สวยมากเนี่ยหล่ะล่าเห็นก็คือว่า เป็นควายที่ดูมีความเป็นเจ้าเนื้อ แล้วก็ทรงตัวที่ดูสวยสง่างาม เขาเป็นลูกใครเขาเป็นพ่อตัวไหนครับพี่วุฒิ
อ่าเจ้าโลมานี่เป็นลูกฉลามชนครับ
สลามชน
ครับ
ครับ
ลูกลูกฉลามชนกับแม่กำไลเพชร แม่กำไลเพชรก็เป็นสายอ่าปานสุรินทร์
ครับ
ของพี่วันดีครับเป็นควายแม่พันธุ์อยู่ฟาร์มพี่วันดี ดับเบิลยู ดี ฟาร์ม
มีหลายๆคนบอกว่าลาลาถ้าอยากจะเอาแม่พันธุ์สายนี้ใส่กับตัวไหนดี ล่าสุดบอกได้เลยว่าสายปานสุรินทร์ใส่กับสายไหนที่เห็นมาเหมือนจะเข้ากับทุกๆสายอยู่นะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็สายปานสุรินทร์เป็นควายที่ยืนเป็นแม่ควายคอก เขาเรียกว่าเป็นเป็นควายแม่แม่ควายหลักๆของทางคอกทางฟาร์มทุกๆฟาร์มเนาะ
เท่าที่เห็นนะเท่าเท่าเท่าที่เห็นก็
เนาะ ครับ
ตัวเด่นๆดีๆก็มาจากเท่าที่เห็นนะอ่าใช่ครับใช่ครับ
สายปาน ครับสายปานสายดาว สายพญาหงส์อีสานบ้านเราจะเป็นแถวๆนี้นะ
ใช่ครับปานสุรินทร์อย่างเงี้ย
เออ สายเบิ้มหลังๆก็เบิ้มพันล้านสายก้าวเจริญ
ครับ
แต่นี่คือต้องบอกว่าเฮียเติมณปัจจุบันนี้ก็จะดูแลฉลามชน ฉลามชนนี่เป็นลูกแม่ที่หลาล่าเคยไปรีวิวตอนนี้เป็นแม่เนี่ยเป็นสายดาวซีพีแม่ของฉลามชน
อืม
ถูกผิดยังไงเดี๋ยวลองเข้าดูประวัติของฉลามชนอีกทีนึงครับ
อันนี้ผมไปขอแบ่งพี่บันดีมา
พี่วันดี พี่วันดีอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ร้อยเอ็ดครับจตุ
ร้อยเอ็ดตอนแรกอะอยากให้เห็นหน้าก่อน แต่หน้าเขาก็เก่ง แต่ลำตัวดูสิครับ เนี่ยเห็นไหมเข้าท้ายควายอายุประมาณเท่าไหร่นะ
สองตอนนี้สองปีจะห้าเดือนเต็มครับ
ฟันกี่คู่หลุดหรือยัง
ฟันแท้เพิ่งหลุดหนึ่งคู่ฟัน
เพิ่งหลุดไปไม่กี่เดือนเนาะ
อ่ะ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
กำลังจะขึ้น
สูงเท่าไหร่แล้วครับพี่บุญ
ฟันคู่แรกเลย ตอนนี้วัดล่าสุดนั้นร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดจริงๆควายตัวนี้นะหลานล่าที่แบบว่ามโนนะมีความมโน <laughs> ในความรู้สึก เราก็ช่างมโนมโน คือมีความสูงไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบได้แน่ๆเพราะนี่คืออายุยังไม่ถึงจะสี่ปีห้าปีเลย เขาก็ได้ความสูงอยู่ที่
ครับใช่ ร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
ร้อยห้าสิบมันเหลืออีกสิบเซนอ่ะมันจะได้ไหมเอาเรามาดูกันแต่ว่าหลานล่าพี่วุฒิถ่ายช่อง YouTube ก็ให้เห็นอยู่บ่อยๆอยู่เนาะ
ใช่ครับก็ให้เห็นอยู่
ตอนนี้เขามีความสูงโตเดือนละกี่เซน
อ่าเท่าที่มาอยู่กับผมนี่มันได้โตเดือนละเซนนะได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ครับ
โตเดือนละเซนสองเซนเซนกว่า
เขา เขาไปได้แน่ แล้วทีนี้เราเข้าสนามกี่รอบแล้วแล้วเรามีอะไรบ้างในช่วงเวลาในรอบที่มาอยู่กับเราเนี่ยครับที่ฟาร์ม
มาอยู่กับผมนี่เดินสนามอยู่สองครั้ง
ครับ
ไปที่งานบรบือ
ครับกามท้ายกำลังมา
ก็ ก็ได้ ที่สี่ควายยักษ์ฟันน้ำนม ปีปีนี้
เออ
แล้วก็ไปอุทัย
ครับ อุทัยได้ที่เท่าไหร่
อุทัยก็ตกรอบตกรอบแรกครับ
ตกรอบอืม
ควายยักษ์
ถ้าเห็นนะ ลูกฉลามชนน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่เป็นตัวผู้แล้วดูสง่างาม
เหมือนพ่อด้วยนะ
ดู ใช่ดูไข่
ครับ
ดูท้าย ดูตัว ดูทรง ดูทุกอย่าง ช่องทางการติดต่อที่ไหนได้ยังไงเอ่ย
ช่องทางการติดต่อก็ปารมีฟาร์มควายงามควายไทยครับ
ครับ
Facebook ก็ปารมีฟาร์มควายงามควายไทย แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม ครับผม
พี่วุฒิต้องบอกว่าเป็นคนเลี้ยงควายที่อยู่ในเบื้องหลังของคนระดับสายพัฒนาในระดับกี่ปีแล้วนะ
ผมเลี้ยงควายมานี่สี่จะห้าปีแล้วครับ
ห้าปีละ
สี่ปีกว่า
สมัยก่อนนี่ต้องบอกว่าพี่วุฒินี่ก็จะเป็น อ่า คนที่พาพี่น้องซื้อซื้อหาเนาะ มีเยอะไหม
แต่แต่ก่อนเลี้ยงวัว
ครับ
แล้วก็ก็ถ่ายออกหมดแล้วก็มาเลี้ยงควายได้สี่ปีกว่า
อืม
ก็
เยอะสุดการจุควายหรือว่าสมาชิกทั้งหมดโควต้าใช่ใช่ที่ที่เอามาอยู่เลี้ยง
ที่ฟาร์มใช่ไหมครับ ที่คอกก็ประมาณสิบห้าตัวได้สิบห้าสิบหกตัว
ก็เยอะนะแต่
ครับ
จัดการได้จริงๆก็ดูแล้วรู้สึกว่าพื้นที่เหมาะกับการเลี้ยงควายมากเป็นการจัดโอโซนที่ดูสวยงามมาก
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆพี่วุฒิก็จะพาพี่น้องไปนะ แล้วแถวๆนี้มีคนเลี้ยงควายเยอะไหมพี่วุฒิ
ครับ เยอะอยู่นะครับ
อันนี้เป็นลูกของ
ฉลามชนครับ
อันนั้นก็คือลูกของช้างอุดร
ช้างอุดรตัวนั้น
เสน่ห์จะมีในเรื่องของช้างอุดรก็หน้ายกเนาะหน้ายกเหลี่ยมตัวที่ดูเชิด
ครับ ความสูง
เลิศอ่า อันนี้คือก็จะได้เวอร์กระดูกหน้าเขาใหญ่เทอะทะอะไรที่มัน
ครับ
ดูสง่าก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็
ออกทรงยักษ์
ชงยักษ์อ่าฝั่งแม่เป็นไงบ้างครับเขา
ครับ ฝั่งแม่ก็เขาเขาก็จะเปิดกว้างดีครับ
ครับ
ครับ
อืม
เขาเปิดกว้างดีเขาคันช้อนใหญ่
ครับ อืม อย่างหน้าตาเขานี่ดูละมุนละไมมากนะครับนี่เห็นไหม
ครับเหมือนพ่อมาก
ที่หลาล่าได้พามาเห็นพิกัดของเราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตำบลบัวขาวบ้านดอนอุ้มรัวตำบลบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ พี่วุฒิกับเจ๊เนี่ยก็จะเรียกเจ๊นะเรียก เรียก เรียก พี่สาวชื่ออะไรนะ
พี่แจงค่ะ
พี่แจง วงการควายมีพี่แจงอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ เขาเป็นตัวที่เท่าไหร่ของแม่
ตัวที่ตัวน่าจะเป็นตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
ครับ
ที่ลาล่าเห็นนะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องสมมุติหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ลาล่ามโนคนเดียวนะ ถ้าตัวที่สามเมื่อไหร่ ควายชอบอลังการตลอดเวลาเลย ไม่รู้เพราะอะไร
ไปลูกไป
ไม่ตัวที่สามก็ตัวที่สี่อ่ะ มันจะมาเลยในการจ่ายลูก
ครับใช่
แต่ว่า
ใช่ครับ
บางแม่ก็ไม่ได้แบบว่าตัวหนึ่งที่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองไม่ได้ว่าใหญ่นะไม่ได้ไม่ว่าไม่ใหญ่นะลูกเขาใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากที่เห็นรู้สึกว่า
ลูกสามลูกสี่นี่อ่าครับ
เออ พ่อเหรอชอบถามไงว่าเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สามครับโอ้โหพอตัวที่สาม มันก็ชอบจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่าอลังการยักษ์ใหญ่มาก
อ่าเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม ครับ
ครับ
ช่างวุฒิครับ
นี่ คนรูปหล่อสไตล์เห็นอันนี้ไหมเอ้ยวันพีซอ่ะ วัดยางยืดเฮ้ยเหมือนมากนี่คือพระเอกเลยนะครับทุกคนเนี่ยหลานชอบก็เลยได้ลุคนี้
<laughs> โอ้โห
คือหมวกเขาเรียกหมวกฟางนะ
ครับหมวกหมวกหมวกไม้ไผ่
คือ เออหมวกไม้ไผ่แต่เดิมอ่ะมันไม่ได้เล็กขนาดนี้แต่นี่คือทำให้มันเล็กไงครับ
ครับ
รู้สึกว่านี่คือชอบมากเลยแล้วก็มีเสื้อที่เป็นอ่าเสื้อที่เสื้อเสื้อฟาร์มนะเสื้อฟาร์มนี่สวยมากครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับพี่วุฒิครับ
เสื้อ ใช่ครับเสื้อฟาร์ม ครับครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็เจ๊ครับขอบคุณมากนะครับมีความสุขในแบบคนเลี้ยงควายก็วันนี้แหละนี่ดูบรรยากาศต้นนี้คือต้นอะไรนะครับ
ต้นภาษากลางไม่รู้เขาเรียกอะไรภาษาอีสานเรียกต้นต้นหาด
ต้นหาด ภาษาอีสานเรียกต้นบักหาดนะครับเด้อมันกินได้ครับ
กินได้ครับ
แซ่บ
แมน
เว้าซื่อๆนะครับแต่เราว่าท่านเคยกิน
แซ่บอีหลีครับ
เจ๊ เจ๊ ไป บ๊ายบาย พี่วุฒิบ๊ายบาย